เตรียมรับร่องมรสุมอิทธิพลหย่อมแอลสองลูกขนาบข้าง สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ จากที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่สาม ถึงพ่อแม่พี่น้องชาวเรือ และพ่อแม่พี่น้องในบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล เนื่องจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง ยังคงพัดนำความชื้น ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง เป็นเหตุให้บริเวณทางด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ คือในพื้นที่จังหวัดดังที่กล่าวมาแล้ว จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ อีกทั้งยังส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรงตามไปด้วย จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเรือ ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ ส่วนในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกตอนบน เป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อย เนื่องจากเมื่อมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งมีกำลังค่อนข้างแรง พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน แต่เนื่องจากมีเทือกเขาถนนธงชัย อันเป็นพรมแดนกั้นระหว่างประเทศไทยและประเทศเมียนมา โดยตั้งอยู่ในแนวตะวันตกเฉียงเหนือมายังตะวันออกเฉียงใต้ ไล่ลงมาตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก อุทัยธานี จนถึงจังหวัดกาญจนบุรี นับเป็นเทือกเขาที่ยาวที่สุดของประเทศไทย คือมีความยาวที่ แปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ส่วนที่สูงที่สุดคือบริเวณเขาใหญ่ สูงประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมตร นอกจากนี้ยังมีแนวเทือกเขาตะนาวศรีอันเป็นแนวต่อเนื่องจากเทือกเขาถนนธงชัยเป็นพรมแดนกั้นระหว่างประเทศไทยและประเทศเมียนมา โดยเริ่มตั้งแต่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีลงไปทางใต้ผ่านจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพร โดยมีความยาวประมาณ แปดร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นแนวขวางกั้น เมื่อกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นแผ่เข้ามาเป็นแพใหญ่ แต่กลับปะทะกับแนวเทือกเขาดังกล่าว ส่งผลทำให้ความชื้นนั้นแผ่เข้ามาได้ค่อนข้างน้อย ส่วนบริเวณพื้นที่ที่เทือกเขาดังกล่าวทอดตัวไปไม่ถึง จึงได้รับมวลความชื้นจากกระแสลมนั้นแบบเต็มๆ ส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนั่นเองนอกจากนี้กระแสลมตะวันออกที่ระดับ ห้าพันห้าร้อย เมตร โดนอิทธิพลทางอ้อมของพายุไต้ฝุ่นมาวาที่หมุนควงเหนี่ยวนำทำให้กระแสลมตะวันออกมีกำลังอ่อนลง จึงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ความชื้นจากทางด้านทะเลจีนใต้ที่ควรจะเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนมีน้อยลงไปด้วย จึงเป็นเหตุให้ในวันนี้ถึงวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณดังกล่าวจะมีฝนกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ อีกทั้งมีแนวโน้มว่าบริเวณดังกล่าวจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นโดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอีกด้วยหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายนเป็นต้นไปตามโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณทะเลจีนใต้จะเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้นใกล้กับประเทศเวียดนาม ในขณะเดียวกันมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นอีกหนึ่งลูกบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนใกล้กับประเทศเมียนมาตามโมเดลจะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำสองลูกนี้เกิดขึ้นขนาบข้างบริเวณประเทศไทยของเรา ซึ่งลักษณะดังกล่าวนี้จะส่งผลทำให้เกิดแนวร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศ ซึ่งร่องมรสุมนี้เปรียบเสมือนร่องฝน ที่มวลความชื้นจะถูกดึงให้เคลื่อนตัวผ่านแนวร่องมรสุม จึงคาดว่าจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนกลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่งจนถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ส่วนบริเวณภาคใต้นั้นจะมีฝนตกแบบต่อเนื่อง โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก รวมถึงสถานการณ์ดินโคลนถล่มเอาไว้ด้วย นอกจากนี้ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีแนวโน้มจะมีกำลังค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่อง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ระมัดระวังในการเดินเรือ จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้า เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ ไว้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือ กับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลง และแปรปรวนอย่างต่อเนื่อง ส่วนลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ บริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ส สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวทุกท่านจะสังเกตเห็นได้ว่า บริเวณประเทศไทยของเรา การกระจายตัวของฝนยังคงไม่สม่ำเสมอ ไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ บางพื้นที่มีฝนตกต่อเนื่อง ในขณะที่บางพื้นที่ยังไม่เจอฝน แอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน พื้นที่ใดมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ ให้เตรียมกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในยามขาดแคลนน้ำ ส่วนพื้นที่ใดที่ยังคงไม่ได้รับฝน ขอเอาใจช่วยให้ฝนเข้าไปตกไวๆนะคะ ช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ